โอเคก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ เข้าสู่ อะไรดี เข้าสู่การประชุมในครั้งนี้นะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาพูดถึง หัวข้อเรื่อง การสมัครเข้ากลุ่ม boss yu art ครับ กฎของกลุ่มนี่กฎของ คนในกลุ่มมี3ข้อนะคะนั่นก็คือข้อที่1คนในกลุ่มห้ามนำไปเลียนแบบเด็ดขาดนะครับก็คือหมายความว่าห้ามนำไปลอกเลียนแบบนะหรือว่าทำแบบ เดียวกันนะคะก็ข้อที่2ห้ามทะเลาะเบาะแว้งกันเพราะว่ากลุ่มนี้ ไม่ใช่กลุ่มเอาไว้ทะเลาะกันครับเพราะฉะนั้นผมจึง ต้องตั้งกฎ ห้ามทะเลาะเบาะแว้งกันค่ะไม่งั้นจะถูกไล่ออกจากกลุ่มนั่นเองข้อที่3เวลาทำงานจะต้องทำงานให้เสร็จนะคะก็จะ เวลาทำงานนะผมก็จะ ใครทำงานโอเคเสร็จปุ๊บ มันก็เหมือนทีมงานนะทุกคนเป็นทีมงานนะคะสมัครทีมงาน เวลาทำงานต้องทำงานให้เสร็จก็ถ้าใครทำงานเสร็จผมก็จะ ว่าค่อยว่ากันนะคะโอเคข้อต่อไปใครอยากดูคลิปแรกของบอสนะคะนี่ boss yu art ก็มาดูในเว็บนี้ได้โอเค หัวข้อต่อมาจะเป็นหัวข้อ ใบสมัครเข้ากลุ่มนะคะ เห็นก็กรอกนำไปปริ้นก่อนนะคะแล้วก็ กรอกข้อมูลให้เรียบร้อยแล้วส่งมาทางดิสนะครับ ส่งมาทางดิสนะคะเซิร์ฟเวอร์ boss yu art ก็ได้นะคะส่งมาเลย นะครับ โอเค แล้วเรื่องต่อไปผมจะมาพูดถึงหัวข้อเรื่อง อะไรทุกคน โอเค หัวข้อเรื่อง หัวข้อที่1หัวข้อแรกฮะผมจะบอกให้ทุกคน คุณสมบัติของผู้สมัครเข้าทีมงานของบอสนะคะ1จะต้องมีอายุ ไม่เกิน15ปีนะครับ ไม่เกิน15ปีผมจะรับตั้งแต่อายุ10ถึง15นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็มีแค่นี้ค่ะของคุณสมบัติผู้สมัคร คนอยากรู้ไหมฮะว่าผมทำงานเป็นทีมงานจะได้อะไรนะคะ ได้ดาว การของการทำงานค่ะก็ ก็จะได้ดาวนะคะ หลังจากทำงานสำเร็จนะคะทำงานเสร็จต้องเอามาตรวจก่อนนะ ถ้าบอส ดูแล้วโอเคเท่าไหร่บอสก็จะ เอาดาวมาให้นะครับ ก็สามารถไปแลกสติกเกอร์ได้นะแต่ว่าสติกเกอร์ยังไม่มานะคะต้องรอดูกันนะคะ ต้องดูก่อนนะคะพวกสติกเกอร์อะไรอย่างงี้ นะครับ สติกเกอร์เป็นรูปแบบนี้เลยเนี่ยสติกเกอร์จะเป็นรูปแบบนี้โอเค หัวข้อต่อไปฮะ ผมก็จะพาไปดู เรื่องของ การ add กันนะคะก็คือเรื่องของการ add เป็นเพื่อนใน Roblox นั่นเอง ก็ add ได้นะคะทุกคน แต่ว่า ถ้าเกิดมีงานอะไรฉุกเฉินก็ห้ามอย่าเพิ่งเล่น Roblox นะคะทุกคนให้ทุกคนทำงานให้เสร็จก่อนนะคะ โอเค โอเคสำหรับ โอเค เดี๋ยวจะมี คลิปให้ดูนะคะตอนก่อนที่จะจบ การ stream ในวันนี้นะคะ นี่นะคะใครอยากเข้ามาดูเว็บไซต์ก็ กดเข้ามาตรงนี้ก็ได้นะคะ โอเค นี่นะครับ มีคลิป ให้ดูก่อนที่จะ จบ การประชุมนะครับ จากยศธรรมดาวันนี้ ตำรวจ10กองประจำการเปลี่ยนเป็น10ตำรวจตรี โอเคก็จบไปกันแล้วนะคะสำหรับสื่อก่อนที่จะปิดประชุมนะครับ ก็ถ้าใครสนใจก็สามารถเข้ามาสมัครได้ที่ลิงก์ได้ที่เว็บนี้นะคะ แล้วก็นะครับ เดี๋ยวหรือว่าใครจะไปดูในแอป Dis อีกทีนะคะเพราะว่าในดิสผมเรียบร้อยไว้ให้แล้วนะคะสำหรับการสมัครเข้ากลุ่ม boss yu art นะครับ นี่ก็กรอกเลย ก็จะมีกรอก3ข้อนั่นเองข้อที่1ก็ให้กรอกชื่อนามสกุลนะคะ ข้อ2ก็กรอกอายุนะคะ3ที่อยู่ ถ้าผมดูแล้วมันเขียนถูกต้องครับผมก็จะปั๊มตาให้นะคะ หรือว่าการปั๊มตานั่นเองนะคะว่าผมจะปั๊มตาผมก็จะให้ลายเซ็นค่ะโอเค ก็มีพูดเรื่องแค่นี้นะคะสำหรับการประชุมในวันนี้ ถ้าใครสนใจก็สามารถเข้าสมัครมาได้ที่เว็บนี้เลยนะครับเนี่ยเว็บนี้เลยบอสเป็นคนตั้งเว็บขึ้นนี้มานะคะโอเคถ้าใครชอบเข้ากลุ่มนะคะก็เข้ากลุ่มตรงนี้ได้สำหรับวันนี้บอสก็ต้องขอปิดประชุมในวันนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ